สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายอีท มาเดินชมป่ากระเทียมค่ะ วันนี้มาเดินชมป่ากระเทียมนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ตอนนี้ที่ Danmark ประมาณ สิบโมงเช้านะคะ ยายอีทก็เลยออกมาเดินออก กำลังกายนิดๆหน่อยๆค่ะไม่เยอะแต่มาเดินชมป่ากระเทียม วันนี้ค่ะ ไปค่ะไปชมด้วยกันค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะพี่น้องจ๋าชมป่ากระเทียมด้วยกันค่ะนี่ค่ะ วันนี้ยายอีทออกมาเดินชมป่ากระเทียมค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ขึ้นสวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋า เต็มไปหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะเหลือจะจะออกดอกค่ะพี่น้องจ๋าเหลือจะจะจะออกดอกค่ะโอ้ยดูสิคะพี่น้อง ดูค่ะนี่ค่ะ โอ้ย <laughs> นี่ค่ะพี่น้องจ๋า มองไม่เห็นพื้นแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป่ากระเทียมค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋า แน่นไปหมดแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะงาม งาม งามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะ โอ้ยมีแต่ต้นสวยๆงามๆค่ะ นี่ค่ะโกใหญ่ๆค่ะนี่ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋านี่ เดี๋ยวแดดดีๆอีกหน่อยนะคะ ก็ เขาก็จะดอกออกดอกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าออกดอกนี่ค่ะ เข้ามา น้องหมาน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า โอ้โหดูค่ะป่ากระเทียม นี่วันนี้ยายอีทมาเดิน ดูป่ากระเทียม เขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ พื้นเป็นสีเขียวหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ ชมบรรยากาศธรรมชาติงามๆสวยๆนกบินไปมาอีกา ร้องอย่างเพราะมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า อีการ้องเพราะมากเลย ค่ะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ
Tid nemlig. Altså det plejer ikke at stå to måneder, som næsten de har gjort.
Den er så flot. Mm. Ja.
Men de vokser næsten ikke i starten.
Ja. นี่ ค่ะพี่น้องจ๋า
Ej, nu skal jeg også ned og plukke nogle. Jeg tror, jeg vil lave noget tørre nogen også, som hun sagde hende der.
อืม Ja, det er noget fornuftigt.
Ja, og så gemme det til vinter og knuse det i en lille glas.
Ja, ja.
Og så bruge det som krydderi til vinter, hvis man ikke lige har hvidløg.
Det, ja. Ja. Mm. Det er godt,
Ja,
tror jeg.
tror
ฟังนกนะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ
Rapsløg er også blevet meget moderne at bruge.
เนี่ย
Altså, det er ikke noget, der altid sådan
น่ะ
har været brugt, synes jeg.
เพื่อนมาด้วยค่ะวันนี้มาเดินด้วย นี่ค่ะ ต้นไม้เขากำลังจะเริ่ม แตกใบอ่อนค่ะดูค่ะ สีสวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าไปต่อนะคะ พี่น้องจ๋ายายอีทต้องไปทำงานค่ะ
Nej, det er ikke helt.
มาดูค่ะ พี่น้องจ๋า
Det er noget med, at der er noget. Jo, det er sgu nok. Og dog.
เขาจะเริ่ม
Ja, jeg ved det ikke helt.
ผลิใบอ่อนแล้ว ค่ะ
Jeg er så meget i tvivl, altså.
มาดูค่ะ งามมากเลย ค่ะพี่น้องจ๋า
Og det er ikke, jeg troede, det var noget, der var sprunget ud, men det er gamle blade.
นี่ค่ะโอ้ยสี อีกสิบ
Det er det nok, Tanja.
สี่วัน
Det er nok.
อีกสิบ สี่วันมาดูค่ะ
Der er noget med de små, der står, ikke?
สวยงามมากเฮียนี่ ค่ะ
Rundt omkring. Det er også en form for bøg, og de springer ud tidligere.
เฮีย เฮีย Nej, hvor flot, ikke?
Ja, prøv at passe på, der kommer en cykel.
Åh, undskyld.
Ej, det er et flot træ.
Ja, ja.
Det er det.
Det er det. Nå, vi.
Hvad med det der?
Ja, den er kæmpestor.
Det er simpelthen så flot.
Ja, มาดูค่ะ พี่น้องจ๋าต้นไม้เก่าแก่มากค่ะ นี่ค่ะ ดูเขาสิต้นเขาใหญ่มาก สวยงามมาก นี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก วันนี้มากับเพื่อนค่ะ มาเดิน ชมป่ากระเทียมนี่ค่ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ